เอาละครับผมวันนี้เป็นแมตช์อันดีนะฮะแล้วก็มีนักเวททั้งหมดห้าคนด้วยกันนะครับ ก็ <laughs> มาดูว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรนะเฮียก็เล่น veera ป่านะครับผมในวันนี้นะจ๊ะ ก็รอรับชมแล้วกันนะครับว่าความชิบหายมันจะเป็นยังไงนะฮะ รับชมได้ครับ มาเริ่มกันดีกว่า ยกที่หนึ่ง คาดว่าเกมนี้น่าจบได้ด้วยความไวสัสๆเลยก็เป็นได้นะ มาเสียงระดับนี้กำลังโอเค ลุยกันลุยกัน ปรับ ปรับรีบเวฟก่อนรีบฟาร์มครับ ไม่งั้นชิบหายแน่นอน นั่นไงออกมามาฮะ เรียบร้อยครับผมชามมา มา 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 เอาน้องกูว่าวครับ ไม่ได้ครับผม รีบฟาร์มก่อนรีบฟาร์มก่อนไอ้เหี้ยตีน ตีน น้องกูหนีได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยโดนแย่ง เวรกรรมเอ้ย อ้าวครับรอดอยู่รอดอยู่ รอดอยู่ รอดอยู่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  นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียววิ่งตามตูดก่อนวิ่งตามตูดก่อน สวยครับผม เลิศค่ะ แหมไม่ธรรมดานะฮะตีนี้บอกเลย ตีมหาเวทฮะฝั่งนู้นหิวไงเห็นเป็นนักเวทนะผมใส่ใหญ่ใส่ใหญ่เป็นไง ซึ้งในพระธรรมเลยวะล่ะ เก็บตังค์ออกโลกิเคิร์สก่อนนะฮะผมจำเป็นนะฮะ บับเวฟบาย เวฟบาย จะ จะจะจะฝั่งนู้นตัวอะไรป่าวะดูก่อนเทียร่ากับบัตเตอร์ไฟนะฮะ ปรับปรับ veera ป่านี้บอกก่อนว่าไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันช้ามากสังเกต ช้าสัตว์นะฮะผม ตัวไหนฟาร์มป่าช้าคือไม่แนะนำให้เอามาแล้วฮะ แป๊บหนึ่งครับ บัตเตอร์ไฟอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหไม่มีใครช่วยเลยวะ เสียดายอ่ะ เอาไม่ได้ครับไม่ได้ แม่อยู่ไกลไปหน่อย พอพอพอปล่อยไป ฟาร์มเต่าฟาร์มเต่าโอเคเรียบร้อย วิ่งไปก่อนวิ่งไปเอาบูก่อนบอกเลยถ้าไม่มีบูนะฮะเจริญยากครับ ยากสัสๆเลยนะฮะไป วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ veera มันจะฟาร์มเร็วต่อเมื่อมี ulti นะฮะซึ่งแรกๆไม่มีก็ต้องรับชะตากรรมไปนะครับ นั่นไงตีนมานะฮะ อีเชียมาหน้ากูไม่มี แป๊บนึงครับ ช่วยน้องก่อน เออ เนี่ยแหละ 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 ลุม ลุมถึง ชามได้ไหม นั่นแหละ ชามได้ครับ ตอนโลแล้วครับผม ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดนะฮะ นั่นไง เก็บไปอีกศพครับผม ต่อไปมาบูต่อ จะเร็วๆ เร็วๆ รีบตายหน่อย คำนวณมาหน้าแป๊บ อันติก่อน ป้าเว็บ ป้าบ เรียบร้อย โอเค ฟุบฟุบ เออ เออ อ๋อ เหี้ย ในไลโลกิเคิร์สมาละ ทีนี้จะฟาร์มง่ายขึ้นเยอะแล้วฮะ ฟอบ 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 คีซี่เป็นไรน้ำตาไหลครับ เช็คก่อน ไม่น่าเอามาก เฮ้ย เดี๋ยว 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 มีคนอยู่ข้างๆกูเมื่อกี้ โอ้โห ขนลุกเลย ขนลุกเลย แป๊บนึงนะ ถอดรองเท้าก่อน นั่นไง นั่นไง มา ไอ้เชี่ย โดนคีป เวรกรรมครับ ใจเย็นนะ แวะไปดูไอ้มังกรก่อน รอ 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 ใจเย็น ใจเย็นครับ อ่า เทียร่า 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 นั่นไง มันใส่ไว้ มันใส่ไว้ บับ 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 ตายแน่นอน เรียบร้อยว่ะ เรียบร้อยว่ะ มา มึงเจอทีมนักเวทกู ชาไปละ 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 นิดเดียว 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 ได้ดิวะ เอ้ย งั้นดิ งั้นดิ ไง ทีมมหานักเวทนะฮะผม บอกเลย มันสัตว์อะ อ้าว ไอ้เหี้ยยิงข้างล่างหาพ่อมึงเหรอ ทันไหมเนี่ย เมื่อกี้เหมือนไอ้นัทจะฮิวให้นะครับ แต่ไม่โดนนะฮะ บันไลฮาร่า ทุบ ชาม ชาม นึง หืม กดวะ ไม่เอา ไม่เอาครับ ปล่อย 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 อือหือ เสียดาย อืม คือที่อย่างเราต้องแบบว่าชามไปก่อนนะครับผม แล้วค่อย skill นะ ค่อยๆเรียนรู้เทคนิคไปเว้ย พอเป็นแล้วมึงรู้ มึงรู้เรื่อง มึงรู้เรื่องแน่นอน ของช้าสัตว์เลยครับผมเล่นสูตรเนี้ย แป๊บนึงนะ มันไม่ใช่ของที่เฮียต้องการนะดิ โอเค แป๊บนึง ออกเรียเบสซิ่งก่อนครับผมจำเป็น โอ้ยท้องร้องดึกแล้วเนี่ย ชามก่อนครับ นั่นแหละเห็นไหม เห็นไหม ชามก่อนปุ๊บจบเลย ใจเย็นใจเย็นครับ เล่น veera ครับ สรุปว่าเล่น veera ต้องชามก่อนนะฮะ เพราะมันจะโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เห็นไหม เพราะว่ามันโดนปุ๊บ แม่งสบาย เก็บฟรี แฮปปี้ดีพร้อม ปรับ ปรับ เดี๋ยว ไม่เลือดเต็ม เอาเพื่อนฮิวให้ฮะ ขอบคุณมาก ฟาร์มต่อ ปรับ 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 เวไป ตังตังตังเอาไม่ทัน ข้างล่างนี่ดูแล้วจะยับ เอาไว้แก่ครับ เอาไว้แก่ เอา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 เวฟไปดิ นั่นแหละ สวยครับ สวยครับ ได้หมดไหม ได้หมดไหม เวฟไป เวิร์บ แม่งคือทีมนู้นมึงออกกันเวทชิ้นเดียวอยู่อ่ะ สองวิ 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 อ้าว ไอ้น้อยโทรมา โทรมาทำไมวะ โอ้โห กูตาย โทรมาทำไม รับไม่ได้ครับ เอาแล้ววะ เซ็กซี่บินไปต่อนะฮะ น่าสงสารเหลือเกิน โอ้ ตอนแรกอุตส่าห์ว่าเอาดีแล้ววะ ตุ้ม อื้อหือ สวยครับ ตาย เด้ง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  เดี๋ยวรอได้เรียนเบสซิ่งก่อนครับผม แล้วทีนี้มันจะรับเล่นสนุกขึ้นเยอะเลยฮะ สำหรับ veera นะ cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ มันต้องมีประมาณนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้ว veera มันจะโหดนะฮะ จำไว้นะ คือจำเป็นต้องมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เอาวะ มันเข้าวะ มึงบ้าปะเนี่ย บัตเตอร์ฟลายฮะ โอ้โห ไม่รู้จิตใจทำด้วยอะไรเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ ชิบหายแล้วน้องกู เวฟ ถอยก่อนถอยก่อน เอาไวโอได้คือจบอะ ไม่ค่อยเข้าเลยอะ ดูดิ สองตัวยิงพร้อมกันนะครับ เอาได้แล้วแหละได้แล้วแหละ แม่งวิ่งเร็วชิบหาย อ้อมหลังก่อน ตีนมา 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 เนื่องจากว่าฝั่งนู้นมันออกจอเกาะเยอะนะครับฉะนั้นเราเจาะของเจาะเกาะก่อนเลยนะฮะ Star of Noon นั่นเองนะผมได้คูลดาวน์ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ก็มาดูว่ารอบนี้จะยิงเข้าไหมน่าจะเข้าแหละ ไม่ถึงนะระยะมันอะ โบกูหายอีกแล้ว คือตัวแท้งมันก็เข้ารัวๆได้เลยครับ แล้วโทรมาหากูทำไมวะเนี่ยไอ้น้อย ตายโอ้โหไม่ตาย เยอะแค่จบแน่เลยอะดูแล้วจบแน่เลยอะไม่น่ารอด บอกน้องก่อนจบเกมนี้พี่น้องแล้วนะ นี่ ครบละ เดี๋ยวยังไม่จบเพราะได้ Star of Noon นะฮะ แต่อาจจะจบว่ะเอ้ยน้องเกิดทันน้องเกิดทัน แม่งวิ่งเร็วชิบหาย อย่างน้อยได้ไฟต่ออีกทีหนึ่งวะ กูอ้อมละกูอ้อมละมึงเจอกูแน่อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เชี่ย บับ บับเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนกูล่ะ เพื่อนกูล่ะ เพื่อนกูเป็นไรเฮ้ย ตูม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 หูสวยสัตว์ครับช็อตนี้โอ้โหไม่กล้าเข้าเลยฝั่งนู้นไม่กล้าเข้าเลย เดี๋ยวเรา Star of Noon ปุ๊บต้องออกของแท้งต่อนะฮะ เพื่อที่จะยืนต่อได้นะตอนนี้รีบฟาร์มก่อน ตอนแรกสกอร์แม่งสวยแล้วว่ะเฮ้ย skill เคลียร์ creep อย่างเดียว win เน่บอกน้องก่อน เดี๋ยวไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่โอบาบ้าโอบาบ้ามึงไปเจาะสกายเลยนะ มึงกลัวยิงไม่โดนเขาหรอ ดูอะยิงมันไม่เข้ากันเลยฮะต้องมี Staff of Noon นะฮะพอมีปุ๊บออกไอ้ห้ามเด้งเลือดต่อ แล้วถ้าเกิดได้ชิ้นนั้นปุ๊บคือจบละมึงจบแน่นอนครับ แอบเอาบูก่อนแอบเอาบูก่อน เรียบร้อยอะ กูดาวสามสิบเปอร์ บัตไฟมาบัตไฟมา บับโอ้โหโอ้โห โอ้โห อีไฟอือหืออีดอก อีแรงอีชิบหายอีอีไวโออีดอกอีจิกอีจิกอีดอก ไวโอฝั่งนู้นเขาก็สตรองอยู่นะฮะผม ประสบการณ์ในการเล่นเยอะอะไรอย่างงี้ เออนั่นแหละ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  Staff of Noon ก่อนดีวะ อีกเจ็ดร้อยเก้าสิบเท่านั้น ใจเย็นใจเย็น นั่นแหละใกล้ได้แล้วถ้าได้ปุ๊บนี่เจาะเกาะเวทเข้าหมดเลยนะฮะเย็ดเกมพลิกว่ะเชี่ยเกมพลิกว่ะ แล้วเดี๋ยวออกเกาะป้องกันต่อ ไวโอนี่เก้าศพละ เกาะป้องกันน่าเป็นเนี่ยฮะเบลิตอาโกนีน่าจะเหมาะสมยิ่งนักในเกมนี้ มันไม่จำเป็นว่ะ คือถ้าเกิดเราล็อกไวโอได้ก็คือจบเหมือนกัน คลิปบนเพียบเลยคลิปบนเพียบเลยวิ่งไปเอาก่อน มาครับมาพี่สายพอดีฮะตอนนี้ ความ เชี่ยน้อยโทรมารัวๆเลยมีอะไรวะเนี่ย ไม่ทันเอาแล้วแหละตายแล้วแหละ ไอ้เชี่ยน้อยมึงขยันโทรมาจังวะมันมีอะไรของมันวะน่ะ ออกสองสกอร์ก่อน ชิ้นตัวสุดท้ายต้องเป็นเฮอร์เคตไอราเดมนะฮะ ไม่เอาเฮอร์เคตเลยดีกว่า ปับ ปับ น้อยโทรมาทำไมวะ โทรมาสามรอบติดแล้ว ทำให้เกิดความสงสัยยิ่งนักนะครับเอาคีซี่เราครับผมอิซาเบลล่านะผมเข้าใกล้ประชิดเกินไปนะฮะ ดูแล้วเกมนี้น่าจะจบแล้วแหละครับผม คีปมาแล้วฮะโอ้โหไม่ทันกูไม่น่าตายแบบนั้นเลยเสียดายนะฮะ ก็จบไปแล้วนะผมว่าเกมนี้ฮะสุดละสุดท้ายนะผมนักเวททั้งห้าเราก็ไม่สามารถต้านรับเอาไว้ได้นะฮะ คือไวโอมันยิงไกลอ่ะแล้วพี่โดนแม่งแบบไงก็เละอ่ะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวไว้รอบหน้าอันนี้มาสุดขำๆอย่างเดียวนะ ก็ทดสอบว่าเป็นยังไงบ้างแม่งตอนแรกนึกว่าจะชนะได้นะแต่ก็ไม่นะผมฝั่งนู้นเขาก็แบบไม่ธรรมดาไง แม่งแพ้จนได้นะผม โอเคครับไว้เจอกันที่ถัดไปครับสวัสดีครับ